เมื่อน้องๆนะเขาไปเห็นคลิปแล้วเขาชี้เป้ามาว่าถ้า ไม่เกียร์ติ่งที่ผ้าเบรกออกจะทำให้เบรกติดนะครับทุกท่านเมื่อเราพูดถึงผ้าเบรกของเทียมเขาบอกว่าผ้าเบรกของเทียมไอ้ติ่งที่ว่าผมก็เลยถามน้องๆว่าไอ้ติ่งที่เขาว่ามันอยู่ตรงไหน นะครับ น้องๆก็เลยบอกว่าเนี่ยถ่ายรูปมาให้ดูว่าไอ้ติ่งตรงเนี้ยติ่งตรงเนี้ยกลมๆเนี่ยกลมๆเนี่ย นะที่มันมีอยู่ตามผ้าเบรกบางตัวมันก็ไม่มีอย่างเช่นไอ้นี้อะไรของอะไรของซูมั้งเนี่ย ของซูซูกิมันไม่มีนะแต่จริงๆแล้วนะอันนี้เวฟหรือเปล่าเอ้ยซู หรือเปล่าซูตัวเล็กหรือตัวใหญ่เอ้ยยามาฮ่าดัมสปริงใหญ่นะเนี่ยมันก็จะมีติ่งอยู่เนี่ย จริงๆแล้วตรงเนี้ยมันไม่ใช่ติ่งนะทุกท่านมันไม่ใช่ติ่งนะตรงเนี้ยเป็นรอยฉีดอลูมิเนียมเข้าในแม่พิมพ์นะครับมันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะถามว่ามันนูนขึ้นมาไหม มันก็แทบจะไม่นูนนะแต่เราเล่าให้ฟังแบบนี้ก็แล้วกันว่าผ้าเบรกของ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผมจำไม่ผิดของยามาฮ่ามันจะเป็นติ่งแบบนี้เลยมันจะเป็นติ่งนูนขึ้นมาเลยเขาไว้ใช้ครีมถ่างไง ครีมไปดันติ่งตรงนี้ให้มันแยกออกจากกันไงนะของยามาฮ่ามันก็มีนะผ้าเบรกดัมเล็กของยามาฮ่าแท้ติดรถเนี่ย ผมจำได้คร่าวๆว่ามันน่าจะมีเป็นติ่งขึ้นมาเลยทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับทุกท่านนะ ทีนี้ นะครับ เขาบอกว่ามันต้องเกียร์ติ่งตรงนี้ออกเกียร์ติ่งพวกนี้ออกไม่งั้นผ้าเบรกมันจะติดนะอ้าวเมื่อเราพูดถึงผ้าเบรกนะทีนี้เราก็มีจานเบรกนะเราก็มีจานเบรกนะจานเบรก ฝักเบรกเนี่ยเห็นไหม ถ้าสมมุติว่าเราเอาติ่งมาวางถ้าสมมุติว่าเราติ่งมาวางเห็นไหมมันอยู่ตรงไหนเอ่ย มันอยู่ตรงไหน ติ่งอ่ะมันติ่งมันมาชนกันกับตรงนี้หรือเปล่ามันก็ไม่ได้มาชนมันไม่ถึงไงมันก็ไม่ได้มาชนนะครับเห็นไหม ติ่งมันไม่ได้มาชนติ่งมันไม่ได้มาเกี่ยวข้องอะไรกันเลยเนี่ยเห็นไหม ติ่งมันก็ไม่ได้มาถึงเนี่ยเห็นไหม ติ่งมันก็ไม่ได้มาถึงมันก็ไม่ได้มาเบียดอะไรฝั่งนี้ถ้ามีติ่งฝั่งนี้ก็นั่นไงมันก็ไม่ได้มาเบียดมันก็ไม่ได้มาเบียดไงเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหมมันก็ไม่ได้มาเบียดทีนี้ ถ้าหากถามว่า มันจะชนอะไรไหมมันก็ไม่ได้ชนมันมีช่องว่างอยู่เห็นไหมอันนี้ผ้าเบรกมันขยับขึ้นลงได้นะมันไม่ใช่ว่ามันแน่นนะตรงนี้มันขยับซ้ายขวาได้นะอันนี้มันเข้าสนิมนะเก็บมาจากแถวๆนี้ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนี่ฝั่งนี้ก็เหมือนกันมันติดอะไรอ่ะ นะครับ มันติดอะไร มันถึงบอกว่า มันจะมาเบรกค้างเพราะว่าไอ้รอยที่เขาฉีดอลูมิเนียมมาเนี่ยนะครับ ผมว่ามันไม่เกี่ยวเพราะว่าเท่าที่ซ่อมรถมาผมก็ไม่เคยเจียตรงนี้ ไม่เคยเจียจริงๆไอ้พวกนี้ติ่งพวกนี้ไอ้ที่เราทำเนี่ยเราจะเจียเฉพาะขอบเนี่ยเจีย slope ขอบซ้ายขวาเนี่ย เจีย slope มุมเนี่ยขอบเนี่ยตรงนิ้วโป้งเนี่ยเจียขอบออกซ้ายขวาเฉยๆนะครับนอกนั้นเราก็ไม่ได้เจียทีนี้มาพูดถึง ส่วนของ ผ้าเบรกติดนะผ้าเบรกติดมันติดมาจากไอ้บูชตรงนี้นี่บูชตรงนี้ นะไอ้บูชก็เรียกว่า ลูกเบี้ยวเบรกนะเห็นไหมมันเป็นสนิมเนี่ยพวกนี้เราต้องถอดขัดทำความสะอาดใส่จาระบีนะมันถึงจะไม่ติดนะครับสำหรับบูชเบรกมันติดอยู่ตรงเนี้ยที่ผ้าเบรกติดผ้าเบรกค้างมันติดอยู่ที่บูชมันไม่ได้ไปติดเพราะติ่งไอ้พวกเนี้ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เราสังเกตอะไรได้บ้างเห็นไหม งั้นก็ พ้นแค่ไอ้ ผ้าเบรกที่สวมเข้าไปกับไอ้ลูกเบี้ยวเบรกมันก็เข้าไปเพียงแค่ ไอ้ตัวเหล็กหัวเนี่ยหัวนิดเดียวเนี่ยเห็นไหมหัวเหล็กนิดเดียวเนี่ยมันไม่ได้สวมเข้าไปเยอะนะ ส่วนผ้าเบรกติดเนี่ยมันติดมาจากตรงเนี้ยไอ้บูทตรงนี้นะแล้วก็แป้นตรงเนี้ยแป้นตรงเนี้ยนะทาจระบีด้วยเวลาประกอบ นะครับแป้นตรงเนี้ย นะแป้นลูกเบี้ยวเนี่ยถ้าเราไม่ทาจระบี มันค้างได้เช่นเดียวกันมันติดได้เช่นเดียวกันนะครับทุกท่านก็เอานะครับ ก็นั่นแหละนะก็มาไขข้อสงสัยให้กับน้องๆนะก็ตอบไปแล้วว่าเองก็เคยทำงานทำการมาอยู่เองจะไปเชื่ออะไรมากมายกับคลิปที่เขาทำบางช่องเขาก็ให้ ใช้คำว่า บางช่องบางคลิปเขาก็ให้ความรู้ให้ประโยชน์แต่บางคลิปเขาก็สร้างขึ้นมาเพื่อดึงยอดวิวเพื่อเอาฮาเฉยๆอย่าไปจริงจังอย่าไปซีเรียสอะไรมากมายนะครับทุกท่านอันไหนดีเราก็เก็บเอาข้อมูลความรู้มาอันไหนไม่ดีก็ทิ้งๆลืมๆมันไปซะถือว่าเป็นเรื่องตลกขบขันไปก็สวัสดี FC ทุกท่านครับ